สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงครับ ก็ จะขาย volume เท้า Boss FV50H สภาพดีตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ เอาละครับ รบกวนขอเล่า แชร์ประสบการณ์ในการใช้ volume เท้าก่อนนะครับ volume เท้ามีประโยชน์อย่างไรนะครับ เวลาเราไปเล่นตามร้านนะครับ ตามผับที่มันแคบๆ แต่ดันมีแอม Marshall ใหญ่ ๆ คือร้านเขาซื้อมาเพื่อประดับให้มันสวย แล้วก็ให้ดูแบบว่า ร้านมันดูดีครับ แต่ด้วยความแคบเนี่ยไม่สามารถให้นักดนตรีเล่นดังๆได้เขาจะบอกเลยว่าอย่าเปิดดัง เพราะถ้าเปิดดังมันก็ล้น ล้นไปหาที่ mix มัน mix ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอแอม Marshall 100กว่าวัตต์แล้วเรามาเปิดเบาๆเนี่ยเสียงมันห่วย EQ อะไรก็ออกไม่เต็มหมด เราก็ต้องเล่นอย่างนั้นไม่งั้นเราก็โดนไล่ออก เสียงกีตาร์ออกมาก็จะแบนมาก set up ไปยังไงที่บ้านยังไงพอไปเล่นแอมจริงแล้วไปเปิดอย่างนั้นมันก็ห่วยครับ ถ้าจะเล่นแอม Marshall ใหญ่แล้วเปิดเบอร์น้อยๆนะ สู้เล่นแอม30 วัตต์แล้วเปิดเยอะอย่างดีสักกว่าอีกครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ฉะนั้น volume เท้าเข้ามามีบทบาทครับ พอเรามี volume เท้าปุ๊บให้เราเปิดแอม volume ไปเลยดังๆเลยครับ แล้วใช้ volume เท้า control มันจะเสียงออกมาเต็มเหมือนเดิม นะครับ แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยสามารถ control ดังเบาโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งมิกเซอร์ด้วย นะครับ เอาละ นั่นคือสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ทีนี้วิธีการต่อนะครับ ผมเอา OD1 Boss มาต่อไว้ข้างหน้าด้วยให้เห็นนะครับ ที่ผมใช้งานเนี่ย ผมจะเอา volume เท้าไว้ตัวสุดท้ายของบอร์ดแล้วเข้าแอมเลย เช่น กีตาร์เข้าเสียงแตกก้อนอะไรก็ได้เรียงไปเลยครับ เข้าคอรัสเข้า delay สุดท้าย delay เนี่ยมาเข้า in ของ volume เท้า แล้ว out ของ volume เท้าจึงไปออกแอม การต่อแบบนี้เนี่ย เวลาเราลด volume เท้าลงเนี่ยเสียงแตกมันจะยังอยู่เหมือนเดิม มันแค่ดังเบาเสียงแตกก็อิ่มเหมือนเดิมแตกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ลดเสียงแตกลงทำให้เราเล่นแล้วมันเสถียร แต่ถ้าเราเอา volume เท้าต่อไว้ข้างหน้า เช่นเอากีตาร์เข้า volume เท้าแล้วเข้าเสียงแตกแล้วเข้า chorus delay แล้วไปออกแอมเนี่ย เวลาที่เราลด volume เท้าลงเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าลดเสียงแตกไปด้วย มันจะเหมือนเราลด volume ที่กีตาร์ มันจะกลายเป็นว่าเหมือนลด volume กีตาร์ลง มันก็จะแตกน้อยลงด้วยอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกเอาไว้ตัวสุดท้ายนะครับ เรา volume เท้า Boss หรือว่า volume เท้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันดี ตรงที่มันไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงครับ ต่อเข้าตรงๆเลย แล้วเขาก็ทำงานเลย ไม่ต้องใช้ฐานไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับมาเช็คการใช้งานเป็นในตัวเผื่อท่านที่อยากซื้อนะครับ เจ้านี้เขาจะมีให้2 in 2 out หมายความว่าถ้าเราเข้าที่ in 1 ให้ออก out 1 นะครับ ไปออก out 2 ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ออกนะครับ ถ้าเข้า out 2 ถ้าเอา in เข้า in 2 ก็ต้องไปออก out 2 หมายความว่าเรามีให้เลือก2 ชุดการทำงาน ถ้าวันไหน in 1 มันเสียก็มาเข้า in 2 ได้เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเข้าที่ in 1ก็ออกที่ out 1ถ้าเข้ารูนี้ก็ไปออกที่รูนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันก่อนตอนนี้เข้า in 1ออก out 1นะครับใช้งานได้ไหมมาเช็คกันก่อน ผมตั้ง volume เท้าให้ขึ้นมาถ้าเราเหยียบสุดเนี่ย จะไม่มีเสียงเราสามารถตั้งได้ด้วย volume ด้านข้างนี้นะครับเห็นไหมครับ ช่องนี้สำหรับต่อ tuner ผมไม่เคยใช้นะ โอเคมันสามารถต่อไปให้เป็นต่อ tuner อะไรจริงๆมันก็ต่อธรรมดาได้เลยไม่จำเป็นต้องมาต่อตรงนี้นะ เจ้า volume เท้าเจ้า volume ตัวเนี้ย มัน control ให้ถ้าเราปิด volume มาที่บนสุดเนี่ย ถ้าเราเหยียบมาที่ข้างบนสุดเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องลงนิดนึง ถ้าเราเหยียบขึ้นมาบนสุดค้างไว้ตรงเนี้ย จะให้มีเสียงไหมถ้าไม่ให้มีเสียงเลยให้ปิดไปศูนย์เลยครับอย่างเงี้ย ไม่มีเสียง เหยียบจึงค่อยมี เห็นไหมครับ หรือบางคนอยากจะให้ผมเหยียบเสียงแตกให้ฟังจะได้ยินชัดๆบางคนอยากให้เหยียบขึ้นหมดเนี่ยให้มันมีเสียงนิดๆเปิด เอาแค่นี้หมายความว่าถ้าเราเหยียบสุดเนี่ยจะกลายเป็นเสียงคอร์ดแค่นี้ที่เราตั้งไว้ว่าคอร์ดเราจะประมาณแค่นี้พอ เหยียบสุดเป็นโซโล่ แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลือกเลย ที่ผมถนัดคือ เอา volume เท้าขึ้นสุดแล้วคือศูนย์ นะครับ เราจะลองเช็คการใช้งานก่อนตอนนี้เข้า Channel 1 ออกเข้า in 1 ออก out 1 จะลองเข้า in 2 นะครับดูซิว่ามันใช้งานได้หมดไหมนะครับเข้า in 2ไม่มีเสียงปึ๊กปักด้วยเพราะเรา volume เท้ายกขึ้นเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงออก <laughs> มีจนได้ <laughs> โอเค เข้า out 2 ออก out 2 ครับ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับทั้ง2 out ใช้งานได้หมด เห็นไหมครับเราสามารถใช้งานได้ทั้ง2 channel ทีนี้เวลาเราใช้กับเสียงแตกเนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่กินเสียงเวลาเอา volume เท้าขึ้นเนี่ย เสียงแตกก็คงแตกเหมือนเดิม ไม่ได้ไปทำให้เสียงแตกน้อยลงนะครับ เพิ่ม reverb ที่ตู้ amp นิดหนึ่ง พอเอา volume ขึ้นเนี่ยเสียงแตกก็ยังอยู่เหมือนเดิมมันแค่เบาลงครับ เห็นไหมครับถ้าเราต่อ volume ไว้ด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้พอเอา volume ขึ้นเสียงแตกมันจะน้อยลงด้วยนะครับ นี่คือ หลักในการใช้ volume เท้านะครับแล้วก็ใช้ control amp ได้ แล้วอย่างเช่น เวลาที่เรามี volume เท้าเนี่ยเราไม่ต้องไปพึ่งคนมิกเซอร์หรือไม่ต้องไปใช้ตัว boost อะไรให้มันคือ boost EQ ดังเบาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง boost ก็คือใช้ boost หางเสียงแตกเฉยๆนะครับ ถ้าเราอยากเล่นคอร์ดในวงเราเล่นแค่นี้ พอโซโล่เราอยากโซโล่แค่นี้ ไม่ต้องสุดก็ได้แล้วก็ control เอาเท้าแล้วก็อยู่บน volume เท้าตลอด แล้วก็เหยียบจนเราพอใจแล้วพอถึงเกณฑ์ที่เราโอเคไม่ไปกลบเพื่อนอยู่อย่างสง่างามและ เอื้อกับวง ไม่เด่นเกินใครเด่นเมื่อถึงเวลาเด่นใช่ไหมครับ เรา control ด้วยเท้าเราเท่านั้นเองไม่ต้องไปพึ่งมิกเซอร์หรืออะไรแล้วก็กะเอา สมมติเราชอบแค่นี้พอดีแล้ว พอดีกับวงแล้วไม่ต้องเด่นเกินเพื่อนมากเกินไปเอาแค่นี้ หรือถ้ามันยังไม่พอ ลงไปสุดเลย เราทำได้ด้วยเท้าเราเองเราไม่ต้องพึ่งใครครับพึ่งตัวเองดีที่สุด นะครับอันนี้ดีที่สุดแล้วครับ volume เท้าใช้งานได้ดีหมดเลยนะครับเอาล่ะคลิปต่อเนื่องไปเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพเลยนะครับ ก็ด้านหน้าสภาพดี นะครับสภาพดีนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นรุ่นด้านหน้าเขียนว่า Roland Japan ก็คือของ Japan หมดแล้วครับ volume เท้าแต่ตรงนี้มันเป็นรุ่นใหม่กว่ามันทำที่ China China นี่ก็หลายสิบปีแล้วนะครับ ถ้า Japan เดิมๆเลยนี่โอ้โหเหมือน OD1 เนี่ย30-40 ปีมันก็ไม่น่าไหวนะ ด้านหน้าสภาพดีนะครับโดยรวมถือว่าสภาพดีถ้าเทียบกับอายุนะคราบดำๆนี่ไปขยันเช็ดเอาได้นะครับ ตัวลูกยางสภาพดีอยู่เลย ด้านข้างนะครับตัว volume ตรงนี้ที่ปรับก็ใช้งานได้ดีหมดเลยนะครับ สภาพดีนะมีริ้วรอยบ้างแค่ตามอายุนะครับ ด้านท้าย โคมไฟส่อง ก็ยังสภาพดีนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยรอยตรงนี้บ้างครับ ด้านหัวนะครับมี2 in 2 out นะครับตรงนี้จะเขียน Roland Japan นะครับแต่บางคนบอกโอ้ made in Japan ไม่ใช่นะครับก็คือ product เขาเป็นบริษัทแม่เป็น Roland Japan เนี่ยนะครับ อยู่ใน QC ของ Japan พูดง่ายๆ ตรงนี้เป็น Made in China เราได้ volume เท้ารุ่นใหม่เพราะฉะนั้น มันก็ต้องใช้งานดีกว่า มันใหม่กว่าอายุการใช้งานมันก็น้อยกว่าใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับ volume เท้าญี่ปุ่นที่ใช้งานมาเท่าๆกันเนี่ยปีมันเยอะมันก็สึกมากกว่าพูดง่ายๆ volume เท้ามันไม่ได้มีเสียงแบบเสียงแตกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องซีเรียสว่า Japan หรือ China นะครับเป็น Boss ใช้ได้หมดนะเสียงดีหมด นะครับ ด้านหลัง ติดตีนตุ๊กแกนะครับ จากเจ้าของเก่านะครับ ผมก็ไม่เคยแกะเลยนะครับก็มาอย่างไงก็อยู่อย่างนั้นเลย ติดตีนตุ๊กแกเท่านั้นเองตรงนี้คงตีนตุ๊กแกหลุดไปอะนะเขาคงติดเต็มแผ่นเพื่อเอาไว้ในบอร์ดนะครับ ใช้งานได้ดีหมดนะครับ ดูแลด้วยใจครับ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจก็ ชมราคาที่หน้า Facebook ได้เลยนะครับ ซื้อกับผมเนี่ยมีคลิปและมีการดูแลอย่าง เหมือนครอบครัวนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ บางทีเราซื้อของมือสองมองข้ามราคานิดนึงครับ ดูที่ตัวคนขายท่านจะได้ของดีและสบายใจครับ ผมขออนุญาตฝากช่อง YouTube เล็กๆของผมช่องนี้ครับ ผมจะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นเสียงชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ และผมอยากทำคลิปสอนกีตาร์ฟรี หรือแกะเพลงที่ทุกคนอยากจะได้ นำไปใช้ประกวดหรือนำไปใช้ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีคนอื่นสอนแล้วหรืออาจจะมีคนอื่นสอนแต่สอนแล้วมันไม่ใช่อ่ะไม่เหมือน ผมยินดีทำให้นะครับแต่ต้องหาเวลาก่อน ผมมีโครงการโปรเจกต์แบบนั้นจริง ๆ อยากทำให้นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการแนะนำอุปกรณ์เครื่องมือ แนะนำการเลือกซื้อกีตาร์เพราะผมมีกีตาร์ผมทำซื้อขายกีตาร์มานานแล้วซ่อมมานานแล้วนะครับ น่าจะมีกีตาร์ผ่านมือ 500ถึง1,000ตัวขึ้นไปแล้วครับ จริง ๆ ครับ ถ้าย้อนดูได้ตั้งแต่ผมอยู่สมัยกีตาร์ไทยเพื่อนๆคงทราบดีอยู่แล้วกีตาร์ผ่านมือผมเยอะมากผมซ่อมเยอะมากนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ทั้งหมดเดี๋ยวหาเวลาค่อยๆทำต่อจากนี้ไปนะครับ ขอบพระคุณจากใจนะครับ สวัสดีครับ